เราจะต้องศึกษาวิชาธรรมกาย เข้าไปให้ถึงท่านให้ได้ เมื่อเข้าถึงท่านแล้วชีวิตจึงจะปลอดภัย เพราะว่ากายธรรมนั้น เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งและที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย ช่วยให้เราพ้นจากภัยในอบาย ภายในสังสารวัฏ และมีความสุข ที่เป็นนิรันดร เป็นอมตะ กายธรรมจะทำให้เราได้รู้แจ้งเห็นจริง ในสรรพสิ่งทั้งหลาย ในชีวิตของเรา เป็นผู้บริสุทธิ์ล้วนๆ เพราะฉะนั้นการศึกษาวิชาธรรมกายก็เพื่อมุ่งให้เข้าถึงกายธรรมนั่นเองเป็นเบื้องต้น การที่จะเข้าถึงวิชาธรรมกายได้นั้น เข้าถึงได้โดยวิธีการเดียวเท่านั้นแหละ คือวิธีการทำใจของเราให้หยุดให้นิ่ง หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านว่าเอาไว้ ใจประกอบด้วยลักษณะสี่อย่าง คือเอาสี่อย่างมารวมกันนี้เรียกว่าใจ คือความเห็นอย่างหนึ่ง ความจำอย่างหนึ่ง ความคิดอย่างหนึ่ง ความรู้อีกอย่างหนึ่ง เอามารวมหยุดเป็นจุดเดียวกัน เรียกว่าใจ ตั้งน้ำใจนี่แหละมาหยุด ให้ถูกส่วน ที่ฐานที่เจ็ด ใจต้องหยุดให้ถูกส่วนไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าถึงธรรม แล้วถอดกายออกเป็นชั้นๆเข้าไป และในสุดก็จะเข้าถึงกายธรรม เพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นใดเลย จะเข้าถึงได้โดยการทำใจให้หยุดให้นิ่งอย่างเดียว ตรงฐานที่เจ็ด ที่เดียวอย่างนี้นะจ๊ะ จึงจะ เข้าถึง พระธรรมกายในตัวได้ นี่เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องจำเอาไว้ ปกติใจเรามักจะไม่หยุด จะซัดส่ายไปในเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานะ ตอนเด็กๆเราเรื่องไม่มาก ไม่มีเรื่องมาก ใจก็จะหยุดง่าย พอโตขึ้นมาหน่อย มีเรื่องราวที่จะต้องนึกคิด การเรียนมั่ง การเล่นมั่ง เพลิดเพลินมั่ง ใจก็เริ่มซัดส่าย แต่กระจัดกระจายกระเจิงกันออกไป ก็หยุดได้ยากหน่อย พอโตขึ้นไปอีกหน่อย ก็นึกถึงเรื่อง ที่จะหาคู่ครองกัน จะครองบ้านครองเรือนกัน ใจก็ซัดส่ายไปอีก โตขึ้นไปอีกหน่อยนึง ก็จะต้องประกอบ การเลี้ยงชีพ ทำมาหากิน ใจก็จะมุ่งไปเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินกัน ก็ซัดสายไปอีกแต่กระจัดกระจายกระเจิงกันไปอีก จึงเข้าไปถึงธรรมกาย และไม่มีเวลาที่จะมานึกคิด ยิ่งเติบโตหนักเข้าไปอีก มีภารกิจจะต้องปกครองผู้คน มีลูกมีหลานสืบไปก็จะต้องดูแลทุกอย่างไปพร้อมๆกัน ใจก็กระเจิงไปอีก พออายุมากกว่านั้นโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ก็จะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเพราะความชรา วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกหลานเพราะเหงา และวิตกกังวลในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จึงไม่มีเวลา ให้กับตัวเอง ดังนั้นจึงไม่รู้จัก ธรรมกาย เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็จะต้อง หันกลับมาเอาใจใส่ เอาใจที่เคยเจิงออกนอกตัวนั้นกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวของเรา มาอยู่ตรงฐานที่เจ็ด ให้ใจมันหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ พอถูกส่วนเข้าเดี๋ยวก็จะเข้าถึงดวงธรรมถึงกายภายในและก็เข้าถึงพระธรรมกาย